พี่เทียนคะ
หึ
ลูกเราเนี่ยเริ่มโตขึ้นทุกวันแล้วนะ เวลาจะสื่อสารอะไรกับเขาเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาอยู่ในวัยที่กำลังลอกเลียนแบบพฤติกรรมของพ่อกับแม่ เมยอ่ะไปอ่านหลักการสื่อสารเพื่อลดความรุนแรงในครอบครัวมา เขาบอกว่าเราอ่ะจะต้องมีสี่ไม่กับสี่มี
หืม สีไม่กับสีมีคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเมยจะอ่านให้ฟังนะคะ
อืม
สี่ไม่ ข้อหนึ่งก็คือไม่จุกจิกจู้จี้ ข้อสองไม่เป็นเจ้าของหัวใจ ข้อสามไม่ตำหนิติเตียน สี่ไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล สำหรับเมยเนี่ย หลักสี่ไม่เนี่ย เมยอะติดข้อหนึ่งอะค่ะ แต่เมยจะปรับปรุงตัวนะ เพราะว่าเมยอะยังจู้จี้จุกจิกขี้บ่นอยู่
รู้ตัวด้วย งั้นพี่ก็ต้องปรับข้อสองไม่เป็นเจ้าของหัวใจเฮ้ยไม่เป็นได้ยังไงอ่ะก็พี่รักเมียสุดหัวใจอ่ะ
แม่อะไรเนี่ยพี่เทียนเขาหมายถึงว่าไม่ให้หวงแหนเพราะว่ามันเนี่ยจะทำให้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไง
อืม อ๋อแล้วสี่มีล่ะอะไรที่เราต้องมีในการสื่อสารเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรา
สี่มีเหรอคะ
อืม
เดี๋ยวนะสี่มีอ๋อข้อหนึ่งยกย่องให้เกียรติข้อสองเอาอกเอาใจยามป่วยไข้ควรดูแล
ครับ
ข้อสามวาจาสุภาพอ่อนโยน
อืม
ข้อสี่มีความรู้เรื่องเพศเข้าใจในความแตกต่างของเพศหญิงและเพศชาย
อย่างนี้พี่ว่าพี่เป็นผู้ชายอ่ะถ้าต้องสอนลูกอ่ะก็ต้องไม่แข็งเกินไปเดี๋ยวพี่จะพยายามอ่อนโยนมากขึ้น
ใช่เพราะลูกเราเป็นผู้หญิง นี่พี่เทียนดูนี่ เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอบรมดูแลเลี้ยงลูกให้เติบโตนี่ไงสมวัยทั้งด้านร่างกายแล้วก็สติปัญญาอารมณ์และสังคมเห็นไหมคะพ่อแม่เนี่ยต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกในการให้ความรักความอบอุ่นและความเข้าใจลูกอย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ความมีระเบียบวินัยแก่ลูกตั้งแต่เด็กจนโตเลยค่ะ
อืม อืม เอางี้พี่ว่าเดี๋ยวถ้าลูกโตใช่ไหมพี่พาเขาไปรู้จักน้ำใจนักกีฬาดีกว่าพาไปเล่นกีฬาว่ายน้ำได้หุ่นด้วยแข็งแรงด้วยแต่ว่าตอนนี้
ว่ายน้
<coughs> เราจะเปิดคอนเสิร์ตกัน
ำโอ้โห
เดี๋ยวให้ลูกอ่ะมากับคุณแล้วไปแถวหน้ากับพี่
อือหื
พร้อมไหม
อ
พร้อมไหม
ไอแอมพ่อจะร้องเพลงอะลูก พี่เทียน พี่เทียนต้องหาเวลามาสวดมนต์ไหว้พระบ้างนะคะ
ครับ
แบ่งเวลาวันละนิดวันละหน่อย พี่เชื่อไหมมันทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบแล้วก็สบายมากๆเลยการสื่อสารของเราเนี่ยก็จะแสดงออกมาอย่างมีความสุขด้วย
ได้เลย พี่ว่าใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะเดี๋ยวลูกฮะให้คุณย่าดูแลไปก่อน
ขอบคุณพี่เทียนมากๆเลยนะคะ พี่อะยอมปรับเปลี่ยนตัวตนอะไรเยอะเลย ถึงพี่จะทำงานหนัก แต่พี่ก็มีเวลาให้ครอบครัวเสมอ พี่ทำให้เมยเนี่ยเชื่อใจแล้วก็มั่นใจในทุกๆเรื่องเลย
ไม่ใช่แค่พี่ที่ปรับตัวคนเดียวหรอกหนูเองก็ยอมสละตัวตนไปตั้งเยอะเลยนะทั้งเพื่อพี่เพื่อลูกเวลาแบบเนี้ย มีค่ามากเลยนะพี่ว่าเราใช้ช่วงเวลาเนี้ยมาสงบใจกันเถอะ
ไอแอมคะ หนูทิ้งของเรี่ยราดแบบเนี้ย หลานแค่ลืมใช่ไหมคะลูก ถ้าหลานลืมเก็บของเล่นหลังจากที่เล่นเสร็จแล้วเนี่ย ของอาจจะหายไปจากกล่องของเล่นของหนูนะลูก หนูน่าจะคิดถึงพี่ๆของเล่นนะลูก ถ้าบางชิ้นมันอันมันหายไปอะลูก
ไอแอมคะ หนูแน่ใจใช่ไหมลูก ว่าถ้าพี่ๆของเล่นพวกเนี้ย เขาหายไปเนี่ย หนูจะไม่เสียใจอะคะหึ
อ่ะ
เสียใจไหมครับ
เสียใจไหม
อืมดีมากครับถ้างั้นตรงนี้ตามที่ตกลงกันไว้เราเก็บของเล่นให้เรียบร้อยนะลูกเนาะถ้าเขาหายไปเขาก็คงคิดถึงหนูเหมือนกันแต่หนูจะคิดถึงพี่ๆเขาไหมลูก คิดถึงไหมครับ
คิดถึงค่ะ
อ
อ่าเก็บกันดีกืว่า
ม
ง่ำ
อ่า
มาเร็วมาหาตัวไหนลงนั่ง
น้องกินข้าวเสร็จหรือยังเนี่ยฮะน้องกินข้าวเสร็จหรือยังคะ
มาช่วยกัน
ยัง
ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมอ่าคุณแม่ให้คุณแม่ให้อ่ะ
เอ้ยปลา
อ่ะวางเลย
ไปคุณย่าขา
เก่งมากค่ะลูก เก็บของเล่นเสร็จแล้วเหรอ ถึงเวลานอนพอดีเลย มา ย่าพาเข้านอนอย่าลืมหอมแก้มคุณพ่อ
อ่ะอย่าเพิ่งไปเพิ่งไปหอมแก้มก่อน โอ
อ่า หอมแก้มคุณแม่ด้วย
้ย
แม่เมย
อ่ะหอมแก้มพ่อด้วย
อ่า <laughs> ไปลูกไปแล้วเข้านอนกัน
โอเคโอเค